หม้อหุงข้าวของหลวงปู่ก็ยังอยู่จานชามก็ยังอยู่
อืม
ครับหม้อเบอร์ยี่สิบสองก็ช่วงออกสี่สองสองน่าจะปี ปีอะไรเนาะจำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่อย่าบอกอย่าฝันเห็นอย่าฝันเห็นจานเห็นหม้อนะเดี๋ยวต้องมาดูเบอร์หม้ออีกแล้วที่ถ้าเป็นพันแปลกๆนะครับ
ฝันเห็นเลขหลวงปู่เราต้องตีให้เป็นพี่บางทีตัวเลขท่านให้บวกบางทีตัวเลขท่านไม่ให้เขียนก็ไม่เซรก็คือไม่ต้องเขียนครับเอาไปที่กระท่อมดีกว่า
ไปเลยครับผมอ่ะไปยัง
ไม่บอก
หลวงตาไปไหนครับ
<chuckles>
ยังเหลือเงินอยู่หนึ่งบาท
ไม่มีเลยบอกพี่ทัศน์
พศอะไรพี่
โอ้ยเงินสูงไหม
แต่ก่อนพี่ทัศน์ก็จะมาเปิดพระเครื่องดื่มมาถวายศาลเจ้าตรงนี้แหละ
ศาลเจ้านี้
โอ้
โอ้น่าสงสาร
มองไม่เห็นเลย
สายตาไม่ดีเหมือนกันค่ะ
มันตึบเลยนี่
อ่ะโอเคมาถึงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว
สาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำสาธุสาธุ
สาธุสาธุด้วยลูกหลานมาขอ ลาภด้วย ทำหลักการขอบคุณครับสวัสดีครับผมเป็นทำพิธีขอเลขหลวงปู่สวงกระท่อมไม้พยุงครับ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตพุทธังสัจจังสิทธิเมสาธุสาธุเราเอาไว้คุณเจ้าบ้านหมอนั่นทีมงานหมอช่อง YouTube หมอบานถ่ายทำเผยแพร่เราเอาบ้านเคยทั่วประเทศก็ช่อง YouTube ช่องหน้าได้บ้านหมอก็โด่งดังทั่วประเทศเดินเราเอามันเลยมวยเจริญเจริญเหมือนช่องมันนี่แชนแนลช่องคุมทรัพย์พญานาค
เบาสัก
บ่าวสัก
ขักอโรด
คักเอาโลดแล้วก็
แอดมินยิง แอดมินยิง
ไทยบ้านทีวีเอ็ดเป็นหญิง
แอดมินยิง
เอดมินยิงก็เอ้ยเราเอา
เราพี่ธพร
บาน เผยแพร่ไอ้อันนี้หอยที่ดังเด้อเราเอาก็ไม่เกิดมันออกทั้งปีแล้วก็เราเอาไว้บานที่คนเจ้าช่องใบบุญพรำช่องนี้เดินตตราคือชอบที่สลันตตราคือเคลวคลาดปลอดภัยตตราก็เจียเราเอาสุขสบายเราเอาปกปักรักษาคุ้มครองดูแลทายตราก็มันเมื่อเจริญเจริญก็ไม่มันทานเอาปีทาเตี้ยหมดเลยเนาะเราสาธุวิ่งให้เจริญกับเจ้าสมอดทูปสองเป็นห้ากับสามหก
เออ
ส่งไปทางสามหกมองเห็นเห็นเองเหรอพี่ทัศน์
ครับ เขาเขียนไว้พี่ไม่รู้ใครเขียนไว้
อืมเขาเขียน
เขียนไว้ตอนนอนเลยเนาะ
โอ้ชัดเจนเลย
มาเห็นเลขเลย
เดี๋ยวผมไม่เคยเขียนนะตรงนี้
บอก
อืม
ครับ
เลขปู่ข้างในนะ
ผมจะเขียนตรงนี้
บอก
เลขปู่เขียนให้บอ
อันนี้น่าจะมีคนมาจุดธูปนี่แหละเขาเขียนไว้
เลขอะไรพี่ทัศน์
สองเป็นห้ากับสามหก
สองไปทางกับสามหก
มันตรงกับบอกพิทัศน์กันเนี่ย
คอยดูว่าจะตรงกับเลขทูบหรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้เราเห็นก่อนจุดนะ
มาแล้วโผล่เข้ามาแล้วแปดมัน
และครอบครัว
มีอะไรของหลวงปู่สวงมาโชว์หน่อยสิครับเก็บไว้เลยเนี่ย
มีของสมัยหลวงปู่สวงเลยนะคะ
โชว์ได้ป่ะพี่
โชว์ได้เดียวหาย
โอ้
โชว์กลัวหาย
โอ้กลัวหายเนาะ ของดี โอ
อืม้ หม้อจนดำ
หม้อหลวง หม้อจะดำนี้นะในของหลวงปู่สวงใช่ไหม
ครับ
ข้าวยังอยู่ไหมพี่
โอ้ครับ
จะกินบ่
<laughs>
ข่าวไม่นานแค่แค่
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปี
อุ้ยเตารีดเหรอ อะไรอะ หม้อ
อันนี้ใช่ไหมที่ผมขูดวันนั้น
นี่แหละหม้อนี่แหละ
อันนี้เชือกอะไรพิทัศน์
สมัยหลวงปู่สวง
พิทัศน์
อะไรนะพี่
เชือกอะไรนะ
โอ้อันนี้เขาเรียกเชือก
เอ๊ะบัง
อังเกิล
มันเคยเลขเลข
โอ้เชือกนี่นี่เชือกให้เลข
เลข
ตรงไหน
เลขไม่ใช่เชือกให้เลขด้วยบ่เชือกเชือก
ตรงนั้น
เลขห้ากันนะ
หลวงปู่ด้วยนี่
ครับเชือกที่
มัน
จองอังเกิล
เป็นเลขห้า
เชือกเลขเชือก พิทัศน์มาดูดูใกล้ๆหน่อยสิเชือกอยู่ในในหม้อเนี่ย
โอ้เลขถูกประมาณสองแปดอีหลีบ่เนาะนั่นเนาะ
ถูกตรงนี้
เออ
ว่ามันเลขแปดแล้วนะ
นอกข้างล่างเป็นเลขแปดเนาะ
อ่า สองแปดห้าเนี่ยบอกโอ้จังเลยนะเนี่ย เชือกอะไรนะเขาเรียกว่าก็
สมัยหลวงปู่สวง
เป็นเลขธูปที่ให้เราตัวเลขแล้วก็ตรงกันกับเลขปู่แล้วก็เลขเชือก
มีบุญมากได้จับ
นะครับทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่ สองดู
ขอให้
ไม้เก่า
เสา
ท่านมีโชค
จ้ะนะ
ไม้เก่าสมัย
มีลาภกับหลวงปู่สวงกระท่อมไม้พยุง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆที่พาเข้ามาโหมีบุญมากได้เห็น
เฮงๆปังๆทุกท่านใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ถ้วยจานเก่า
เอฟซี
เราได้ขออนุญาตปู่แล้วนะครับ
อืมก็แปลก
ก็แปลกนะทำไมโยน
ขอสอง
จานหลวงปู่สวงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไงในกระหันให้ดูเลยเนี่ย
อุ้ยทำไมเราเห็นเจ็ด
นี่มันไม่มีเลยนะเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
ใครที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่แปดหก
เอฟ ซี ท่านนะครับผม
ไม่ได้จับนะครับแล้วกล้องก็ไม่ได้หยิบนะทุกคนนะครับเลขเลขเชือกหลวงปู่สวง
เจ็ด สี่ เจ็ดสี่
นี่มันเมื่อเดิมเลยยังไงแปดหกไม่ไปไหนเลย
หรือท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็
ไปเที่ยวต่างประเทศพวกนี้
มันแน่
พามาส่องเอาโชคเอาชัย
เป็นยัง
วันปีใหม่
ถูกฟังเลยนี้ถือว่ามีบุญแน่เลยเนาะของพี่เนาะ
ตรง ตรงกันพร้อมกันนะทุกคนนะ
อืม
เต้นี่นะโม
พร้อมตรงกันพร้อมกัน
มีบุญมาก
ไม่ยอม
เลข
ได้จ้ะ
คืออันนี้ก็ถูกเนาะอันนั้นก็ถูก
เลข เลขทูป ตรงกัน
เลขรถ
เลขรถเลขทูปเลขเลขเชือก
พี่ทัศน์แปลกมากเลยเนาะคือ
ครับ
หลวงปู่สวงก็หกแปด
พี่ทัศน์มาเห็นตรงนู้นเนาะเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้
แปดหกเต็มเต็ม
มีคนเขียนไว้สองแปดห้ากับสามหก
เขียนไว้
เอาสังเกตในทูบน่ะเลขแปดเลยนะน่ะ
แล้วพี่ทัศน์จุดธูป จุดธูปได้เลขอะไร
นี่นี่ทูบที่จุดอยู่ตรงนี้นี่ไอ้
ใช่
เขียนไว้
ขี้ทูบน่ะนะ
เออเป็นเป็นเลขแปดเลขหก
พี่หญิงดูขี้ทูบนี่
ฮะ
เป็นเลขแปดเลขหก
เลขแปดเลขหกอ่ะ
ตรงไหนนะอะไรนะ
นี่ตรงเออตรงขี้ทูบอ่ะนะ
อืม
เลขทูปก็สวยนะครับ
เลขทูบก็มาชนอีกท่านผู้ชมสองแปด เหมือนทุกอย่างกำหนดมาเลยไหม
โอ้ไม่ตรี
อืม
เออบอกว่า
หม้อ
เป็นเรื่อง
หม้อหลวงปู่สวง วันนี้เรามาส่องหม้อหลวงปู่สวงกันนะ
บัน บันของฟันเดี๋ยวฮะกระทบละสังขาร งานใหญ่แล้ว
ระวังเข้ามาขโมย
อะไร
โทรไปหาผู้ช่วยก็เลยบอกว่าเออถ้าอยู่คืนหนึ่งก็พักได้
หม้อสมัยหลวงปู่สวง
แต่ถ้าสองสามคืนไม่ให้พัก
ตรงความฝัน
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เห็นห่วง
โยนลงมันเลขเลย
ทำไม ใช่โยนก็เลขเดียวกัน เลขคนเขียนกับเลขจุดธูปก็เหมือนกันอีก
ที่จริงเราอยากแสดงอยู่แต่ว่ามัน
แปลก
ช่วงออกเห็นที่ที่ผมฝันช่วงนั้นเนาะ ฝันว่าเขาจุดธูปไว้ สองดอกดอกที่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งดอกที่สองสองสองหนึ่ง ก็คือตรงนี้ แล้วก็มีว่านด้วย อันนี้ไม่บอกเนาะว่านอะไร โอเค
อ๋อเดี๋ยว
มาได้ของดีเลขทะเบียนรถนะคะ พายเชือกหลวงปู่สวงกับกระท่อมละสังขาร
ตัวเดียวกันแปดหก
นี่
หลวงปู่ได้นั่งรถสวยนะ
ตัวเดียวกัน
ฮะ
เลขเชือกเนาะ
เลขเชือกด้วยเนาะแปดหกด้วย
แปดหกอันนี้หกแปดครับ ทำไมหลวงปู่ต้องเลือกคันนี้ให้มา
โอ้ เออเนาะ
ครับ
เลขรถอีกก็คือโดน
เลขรถทั้งหมดเลยอันนี้ถ้าไม่ออกงวดนี้เราตามสามงวด
ค่ะ ค่ะ
ครับลองลาวก่อนเรียนนี้
เย็นนี้
ครับ
เขาทิ้งแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ข้างหน้า ว้าได้ของดีเนาะบ่าวศักดิ์หลวงปู่สวงขึ้นรถ
หลวงปู่สวงขึ้นรถด้วย
โอ้ เอาหลวงปู่สวงขึ้นรถด้วย
เป็นเพลงต่อ
ไม่เทลูกพี่
เยอะเก็บมวยที่กระดักคนเลยก็เป็น
อืม
เลข
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันได้ปูเลยจน
ปีปีเพื่อน
หกสิบสองปี
ปรำรวยสามสิบมุย ในคนเจ้าเตาบ้านไงน้องเตาบ้านเตาปีปีเพื่อนสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดหกแปดนี่ก็ก็ความสำคัญที่มือยางในบ้านเราเอาไว้เบิก แต่กระใบเดี๋ยวเราเอาไว้ตุกเดี๋ยวเราเบาเราเอาไว้กัน สบอเธอซีรัวซีฟันมนุษย์จากที่เดิมโบราณโบราณนั่นแหละก็บาทโยมหมอ ถวายลูกเอาตีมนองเอาเราเอาบานกลมบาน พลังพันดะพลังหนึ่งกระเซนี่ อ้อยก็โชคก็เรียบ แต่ถ้า ทำอะไรก็ตัวเลขทำอะไรก็ตัวเลขคืออยู่กับหลวงปู่ อะไรตรงนี้โชคลาภทั้งหมด ไงในก็นังบาน เธอเมื่อติดกันก็หกแปดตีบอก
ครับเรียกเชือกนี้ทำยังไงก็เป็นหกแปดแปดหกหมด เดี๋ยวงวดนี้จะโยนดูอีกครั้งหนึ่งจะเป็นตัวหน้ากองไฟหลวงปู่จะเป็นหกแปดหรือเปล่า
เราคนเจ้าสมสมบัติมาในบ้านยกเซนี้บอกหนังได้ก็ ไม่ ตายอย่างไรอย่างไรเฮ้อเราอี
สื่อสารได้มีพันห้ากันแปดมาครบมาแล้ว
คุณเจ้าจำบาน โชคเรียบนี่นะก็ส้มหนึ่งกาแฟตีบานมนองไงน้องก็บานหกแปด หรือสองหกแปดนี่นะก็ส้มตีด โค้งสุดท้ายหนึ่งกาแฟนี่ สาธุ เรื่อยๆเรื่อยๆกรอนเรือรอตกสบาย
โยน อ่ะ จับ เราไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงโยนขึ้น
ที่อาจจะโยนขึ้นนะคะ
โยนขึ้นเลยโยน
โยนนะคะท่านผู้ชมนะ
เชือกตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรขึ้น
คลิปนี้ ไม่มีการแสดง
ครับโยนขึ้นเลยครับไม่ต้องไม่ไม่
โยนขึ้น เลขตัวเลขเป็นยังไงก็อยู่ที่หลวงปู่
เป็น
หน้าหลวงปู่เลยนะคะเนาะ
เพราะเป็นเชือก ศักดิ์สิทธิ์ เชือกนำโชคและเป็นเชือกทำมาหากินของคนโบราณเออแคร่นี่แหละเราเรียกว่าเชือกบายตึกเกียร์
เชือกไม้เชือก
ครับ
จะเป็นตัวไหนเราไม่รู้
เดิ บอกเลยเนาะ
ค่ะโยนเป็นตัวเลขนะคะ
ครับโยนเลย โอ้ลมมาแรงแล้ว อ่ะ อีกแล้วครับทุกคน
มันเป็นตัวไหนอ่ะพี่ทัศน์
สามครั้งแล้วพี่ทัศน์ขอสามครั้ง
แปด มียังแปดยังอยู่เหมือนเดิมนั่นนี่
ให้ท่านผู้ชมลองดูเองเอานะคะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแปดเหมือนกันลมแปดเหมือนกัน
เนาะ
แล้วก็เป็นหกเหมือนเดิมด้วย
ครับอันนี้ก็ตัวนี้แหละพี่นี่เรามองทางนี้
ก็
ใช่
แปดเก้า
หก
ครับ
แปดเก้าแปดหกอารมณ์
ครับแปดหกกับแปดเก้าดู
โอ้แปดหกอยู่ดีพี่ฝั่งนี้
อ่ะดูหลายๆมุมเนาะ
ก็แปดหกเออดูลายมุม
ฝั่งนี้แปดหกอยู่ดี
ก็ยังแปดหกอยู่ดีนะ แปดหกเหมือนเดิม
เลขเดิมเลขเดิม
ดูไม้แปดหกมั้ยนี่
โยนสามครั้งเนาะ
อาโยนดูสามครั้งก็ได้
พอโยนสามครั้งว่าตัวเลขจะเหมือนกันหรือเปล่า
ขอสามครั้งเลยเลขแปดหกจริงค่ะพี่ทัศน์ลองดูในกล้องสิ
อืม
แปดจริง
จับเลยเด้อ
อืมจำ
จับอ่าไปอยู่ที่เดิมอย่าไปนะคะอย่าไปนะคะ
เอ้ยดับจับ
อย่า ขออนุญาตหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขออนุญาตหลวงปู่เดินครับลมมาเยอะเลยลมมาแรงมาก
โยนครั้งที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวขอโยนครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชม
ครั้งที่หนึ่งก็เป็นแปดหกเหมือนกัน อ่ะ เอาแล้ว
ตัวเดิมหรือเปล่าเนาะ
ตัวเดิมเป็นแปดเหมือนเดิมมัน
แปดเหมือนเดิมค่ะ
ที่พันแปดอีก
เป็นเหมือนเดิมเนาะ
แปดเหมือนเดิมหกเหมือนเดิม
นี่นะ นี่ ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเนาะตัวนี้เมื่อกี้ก็นี่น่าจะปะปึ๊บ
ฮะ
ทำดูหลายๆมุม
แคปหน้าจอด้วยทุกคน แคปหน้าจอแล้วไป
นี่ถ้ามองแบบนี้แปด
คนหลายๆมุม
ต้องหลายๆโอ้ยใช่ค่ะ
แปด
แปดอีกแล้ว
เออใช่ไหมพี่ทัศน์เนาะ
แปดอีก
ครับ
แปดอีก
เอาสามรอบ
มหัศจรรย์มาก
สามรอบพี่ทัศน์
สาม
ถ้าสามรอบแปด
สองรอบแล้วก็ยังอยู่ที่แปดหก
อยู่ที่แปดหก
อ่ะเอาอีกครั้งค่ะพี่ทัศน์ขอบารมีหลวงปู่สวง
อ๋ออันนี้เอาเลขล่างเนาะ
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> เลขล่างสองตัวพอ
ไม่แค่แปดหกอยากได้สามตัวแต่ไม่ได้ อ่ะ อธิษฐานบอกหลวงปู่พิทักษ์
มาดูครั้งที่สามด้วยนะ
ขอ
ครั้ง
คะก็ยัง
ครั้งที่สาม
ที่สามเราจะได้
เป็นตัวเลขเดิม
นะคะท่าน
สามตัว
อยู่นะคะเอฟ
ผู้ชม
ซี เนาะอันนี้คือเราขอจากหลวงปู่สวงนะคะกรมราชสังขารบ้านดุมนะคะ
ตัว ใบตูเด้อเรา ตัว ตามที่สามอันนี้
ขอโชคลาภ
ตามที่ใบตามมูที่ใบ
นะคะกับหลวงปู่สวงนะคะด้วยเชือกของหลวงปู่เองนะท่านผู้ชมเนาะ
ครับพี่โยน ข้ามกองไฟหลวงปู่มาคืนเป็นไรนะ
มาโดนมานี้เนาะ
ก็คือ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไปโยนกองกองไฟมาเลย
ครั้งที่สามนะคะขอ
ครั้งที่สามนะครับนะ
ครั้งที่สาม
อีกหนึ่งครั้งนะคะ
โยนจากนู่นมาเลยทุกคนนะครับ
ครั้งที่สามก็จะโยนจากฝั่งโน้นมานี่เลย
ข้ามกองไฟหลวงปู่เลยนะครับ
ข้ามกสิณไฟหลวงปู่สวง
คล้องคอ คล้องคอใครก็คือถือว่าคนนั้นโชคดีเด้อเนาะ
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าจะคล้องคอ
อ่ะมา
แอดมิน
อ่ะเลย
อ่าอะไรล่ะหันหลัง
หันหลังเลย
อ่ะหันหลังเลยนะคะ
พี่ทัศน์หันหลังให้นะคะคล้องคอใครก็อย่าวิ่งหนีนะคะ
โดนยิง
เนี่ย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 
โดนยิง
ตรงกลาง
เออแล้ว
เนี่ย
เป็ดเหมือนเดิม
โดนขายิง
อ่ะ ดูสิ
ก็ยังยังเป็นเหมือนเดิมนะพี่ทัศน์ว่าไหมคะ
ดูไหมดู
นี่ ให้พี่ทัศน์ดูรู้ไหมดู
พิทัศน์
พี่ทัศน์ดูต้องพี่ทัศน์แหละเป็นคนมีเซนส์
ถ้าถ้าผมนะ
สรุปแล้วอ่ะ
อันนี้หนึ่ง
อันนี้ครั้งที่สามเนาะ
มีหนึ่งแล้วมีสามตัว
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามหนึ่ง
ตัวนี้สามตัวเลยเนี่ย
อันนี้หนึ่ง
สามตัวเลยตัวนี้
พี่ทัศน์มีเซนส์ให้พี่ซัน
ถ้ามองแบบนี้
พี่ทัศน์ตี
แปด
แปด
แปดหนึ่งเหรอคะ
ครับ
แปดหกหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะ
ครับ ถ้ามองแบบนี้ ต้อง
อ่ะไปนู่นต่อ ยังไงต่อพี่ทัศน์
อันนี้หนึ่งเนาะถ้า
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ หกหก
ค่ะ
หกนั่น อันนี้หนึ่งอันนี้หก แต่มองไปมองมา ผมว่าสามนั่น
บอกเป็นสาม
เพราะว่าหลวงปู่สวงชอบให้ปริศนา
ครับ สามกับแปดก็ตัวเดียวกัน
สามกับแปดตัวเดียวกัน
อืม
หนึ่งสามแปดใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสามแปด
สรุปแล้ว
หนึ่งหกแปดนั่นแหละ
หนึ่งหกแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งอะไรนะ
สรุปแล้วคือพี่นัท
ยังไม่ถึง
เมื่อกี้ อ่ะอ่ะพี่ทัศน์
หนึ่งอันนี้สุดท้ายนะอันนี้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งยาวแบบนี้เราตัดตรงนี้
ไม่ไม่ใช่
แต่พอว่าวงกลมแป๊บเป็นหก เป็นหกแป๊บ
ตัวนี้
แต่อันนี้สาม ก็คือสามแบบนี้ห้าก็ได้สามก็ได้แต่เรายังไม่ต้องเอาเยอะ เอา หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสามหนึ่งหก
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
แปดอ่ะ
หนึ่งหกสามหนึ่งหกแปด
ตัวเดียวกันที่
หนึ่งหกสามหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกสามหนึ่งหกแปดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาปากกามาเขียนเลยดีกว่านะ
หนึ่งหกสามหนึ่งหกแปด หรือหนึ่งแปดหกเนาะหนึ่งสามหกได้หมด
โอ้ผมยอมแต่ตัวนี้ไม่ยอมกลับยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม
แปดมันไม่ไปไหนเลย
ครับเหมือนเดิมเลยถ้าเรามองมองลึกๆก็คือแปด
แปดไม่หลุดเนาะ
มองอีกอย่างหนึ่งก็คือสาม
คือถ้าเลขวิ่งวิ่งแปดไม่พลาดนะครับแปด
ครับมองนี้ก็คือหก
มัดไว้เลยนะครับ แปดนี่มัดไว้เลยนะแปดเนี่ย
ครับ ถ้าหนึ่งมันถูกเนาะวันวันที่สิบหกวันอะไรวันครูหรือวันอะไร
มันครู
ครับ
มันออกสิบเจ็ด
อืม อันนี้คือจับนะครับ จับไปมูลใส่ก็เป็นแปด
เชือกมงคลนะคะของหลวงปู่สวงขณะหลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นะคะท่านผู้ชม
ครับหนึ่งหกแปดแล้วนะ
โอเคครับพี่ทัศน์เดี๋ยวไปเอาเขียนก่อนนิดนึงเนาะ
ครับหนึ่งหกแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งหกสาม
เอากระดาษมานะ
เอาเขียน
ไปจะเอาให้เด้อ
หนึ่งหกสาม
วันนี้นะคะแอดมินก็มาหาพี่ทัศน์นะคะมาดูเชือกมงคลนะคะ ซึ่งเป็นเชือกของหลวงปู่สวงนะคะ เชือกมงคล
ปากกาใหม่เหรอ
มีบุญมากๆนะคะที่ได้เห็นครั้งหนึ่งในชีวิต
ปากกาหายหมด
แม้เราจะไม่เคยเห็นท่านนะคะแต่เราก็ได้เห็นนะคะ ของใช้ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
เป็นเพลงต่อ
ไม่เต้ลูกพี่
เยอะไอ้คลิปมวยที่กระดักคนเลยตัว
อืม
เด็ก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันได้ปูเลย